นี่ครับกลับมาดูภาคต่อของที่เป็นเครื่องปลูกแบบตั้งนะครับ เขาก็จะดึงลากยาวมากนะครับ อันนี้แบบตั้งนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube เอาเบิ้งทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเครื่องปลูกของนครสวรรค์เนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับทันสมัยมากนี่ทันสมัยนี่คือเรียกว่าเครื่องปลูกแบบตั้งเออ ใช้กับรถไถใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ของเราเนี่ยมันเก้าสิบห้าว่าใหญ่แล้วมาเจอของรุ่นใหญ่เพิ่นนี่ของแท้ <laughs> ของแท้นะครับให้นี่ <laughs> ของแท้และดั้งเดิมครับนะครับ มันเป็นการลดต้นทุนนะครับ ก็มีแต่พี่น้องไทยบ้านผมแหละครับบ้านเราเนาะ เหตุงาน แต่ว่าผมจื้อเพิ่นบ่ได้ จื้อบ่ได้เลยแหละจักเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดบ่ได้ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ แต่เหตุงานอยู่ทางอื่นแต่ว่ากลับมากันแล้วมาเฮ็ดช่อง YouTube เบิ่งดูเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับไปปรับใช้ในให้เพราะว่า ทุกมือนี่มันแรงงานบ่มีแต่ว่าพวกอ้ายเพิ่นก็เฮ็ด เนาะเพิ่นเฮ็ดงาน เฮ็ดงานน้ำเสียเพิ่น มันรถจักแห้งของตัวนี้บักนิวฮอลแลนด์ตัวนี้ผมถ่ายดูอยู่เนี่ยแต่บ่รู้ว่ามันจักแห้ง
เจ็ดแปดสี่ศูนย์บ่
เออมันเจ็ดแปดที่สุดมันจะบ่ร้อยกว่าว้าวซุมื้อนี้ เออ เช่าให้เฮามันสินี่ฮิตแต่เอ่อคูโบต้าดอก เก้าสิบห้า ร้อยแปดว่าใหญ่แล้วมันเจอบ่
ผู้ตามันรถครัวเรือนนี่
เออ
ใส่ไง
อันนี้มันอุตสาหกรรมการเกษตรเนาะ ไอ้หมูเราซ้ำรถตัดแล้วไปก่อน
กำลังบ่แล้วก็ได้มาคือเขา บ่แล้วก็ได้มามันก็ต้องมีหมอเฮ็ดขายอย่างก็มี
<laughs> เออ
ได้มาปลูกไว้คือเขา
เออ
ถึงเวลา
เออ ไอ้หมูขับรถไถอะไรวะเนี่ย
ขับรถไถ
เออ
อายุโน่นฟังนั่นแหละ
กับพญจวดเออเดี๋ยวจะไปหาพญจวด
ไปจวด ไปกวนเรารถไปจวด
กวนเราดูอยู่ได้รถหน่อยกับกวนเดือนก่อนเนี่ยบอกติดไปก่อนเด้อเงินช่องบ่ทันได้เงินเดี๋ยวหาเงินเฮ็ดเสียมาแจกดอกมัน <laughs>
ครับครับ
ว่ามันหัวแต่เปิดหารายได้ครับ แต่ว่าเงินบ่ทันได้เข้าดอก แต่ว่ามาถ่ายเบิ่งว่าที่นำพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยก็คือว่า มาดูวิธีการปลูกอ้อยระบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆนะครับว่า เขามีวิธีการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงยังไง พอคนงานมัน
ได้หลายบ่ไปตากฝนตอนตักมันนั่นน่ะ
เบิ้งเบิ้งดีเบิ้งดี เบิ้งดีครับอยู่
ตัวลำไหวนั่นนะครับลำไหวเบิ่งลำไหวใหญ่บ่น่ะ
อ้อยมันเมตรเท่าไรเมตรแปดสิบหรือสองเมตรผมได้นี่สองเมตรได้เนาะ
สองเมตรครับ เบิ่งลำไหวนะ
อ้อยมันเป็นเป็นอ้อยพันธุ์ยังครับ อ้อยไม่ยังอ้อยพันธุ์ขอนแก่นสามบ่
ขอนแก่นครับ
เนี่ยครับนิยมใหญ่มากนะครับคือคือของเราว่าใหญ่เนี่ยมาเจอของของไร่นี้เนี่ยมันจะปาดโทษมันมันเป็นมันเท่าตัว เขาจะนิยมขอนแก่นคือสมัยแต่ก่อนนิยมอู่ทองอ่ะแหละแต่ว่า ด้วยวัฒวิวัฒนาการมันปลูกพันธุ์เก่าๆซ้ำๆในพื้นดินเดิมๆเนี่ยมันมันสิล่ำหน่อยเลยพี่น้องมันจะแคระแกนลงเรื่อยๆครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิสตาร์ทไปเพิ่นก็จะค่อยๆแบก
ของพญาจวดก็เป็นหมูเป็นหางนอนดิ
อ๋อ
หางนอนมันหาง
ไอ้หมูเราบ่จมดอกเราเสียงานของเราไป <laughs> เราจะไปของเราเรื่อยๆได้ไอ้หมู
แต่ว่าไปในห้องบอกว่าเนี่ยเหรอ
เออ
ว่ามันเบิดจะบอกว่าจะเกลือได้ไหม
เออ
กวนดีก็ยังได้น่ะนะ
เออ
เห็นเราต้องไทยเนี่ย บอกไปเด้
เออ
วนอยู่หันละ
เออ นายยัดกับม่านบ่
ครับนั่นพยยัดอยู่แปลงนั่นครับแปลงตรงข้ามกันกับของผมเนี่ย
หัวหัวพูดนั่นบ่
แม่นครับ
นายยัดเราขับรถไถหรือว่าขับรถสิบล้อ
รถไถครับ
อ๋อ โอ้
ครับยัดครับรถไถตัว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูตอนพี่เขาปลูกนะครับ มันมันก็เป็นรายได้นะครับที่หล่อเลี้ยง พวกเราจนเติบโตผมก็ได้อย่างนี้แหละครับ ได้อาศัยได้พึ่งพาได้อยู่ได้กินกับต้นอ้อยนี่แหละก็ถึงเรียนจบ แต่ว่าท่านบ่มีงานเฮ็ดก็สิมาเฮ็ดคือกันแหละ เฮ็ดให้อ้อยนั่นแหละ อยู่บ้านเฮามันก็มีความสุข อีกแบบหนึ่ง
งานอยู่กับบ้านพร้อม
ครับ จะได้มากได้น้อยก็มีของตัวเองทำ มีเวลาไปเฮ็ด นะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะได้พักเที่ยงแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นไป นี่เขาเรียกว่าเครื่องปลูกอ้อยแบบตั้งนะครับ กับรถไถใหญ่ๆนะครับ บ่มี บ่มีติดสมมุตินี่ รัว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 ไปได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ เป็นที่ประจำพลหน่วยพลหน่วยแหละครับ นี่ครับกลับมาดูภาคต่อของที่เป็นเครื่องปลูกแบบตั้งนะครับ เขาจะดึงลากยาวมากนะครับ อันนี้แบบตั้งนะครับ ใส่อ้อยได้เยอะครับเป็นเครื่องปลูกของนครสวรรค์ เอ็น เค เอส ทีมงานเป็น โอ้แดดร้อนมากครับ ไปแต่ละเทื่อเนี่ยเป็นกิโลนะครับ ลำอ้อยใหญ่มากครับ ไปแต่ละครั้งเนี่ย เนี่ยคนเสียบก็จะเสียบอย่างนี้แหละครับ นะครับ <laughs> เอา bye bye เด้อ <laughs> เนี่ยแบบนี้ เนี่ยนะครับ มัน ล่องมันไกลครับขออนุญาตซูมให้ดูครับ หลายทีมนะครับแบ่งเป็นหลายทีมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องเดินไม่ไหวครับมันไกลครับ โอ้นะครับแต่ละทีม